เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เนี่ย
เนี่ย โอไหม ฝีมือน้อง
<sighs> เละเลย นี่เอาไปพูดอย่างนี้สิเขาก็รู้หนูทำอาหารเป็น
ไม่เละไม่เละ <laughs> ชิมซิว่าใช้ได้หรือเปล่า
ได้เลยค่ะ
เพราะว่าน้องบอกน้องไม่ชอบชีสไง
อืม
พี่ก็เลยจัดให้เป็นแบบว่าแซ่บๆ
อืม อืม
<laughs> อะไรอย่างนี้
อร่อยค่ะ
อร่อยไหม แล้วตอนเนี้ย
ค่ะ
มีคนรู้ใจยังอ่ะ <laughs> ติดคอเหมือนกัน
<laughs> ก็ดูดูกันอยู่อะไรเงี้ยค่ะ
จริงเปล่า
<laughs>
สาวห้าวอย่างนี้ไปจีบเขาก่อนเลยเขามาจีบเรา
นั่นน่ะสิทุกคนก็โอ้ยแพง เออเขาคงจะแบบ หน้ามืดตามัวอะไรในชั่วขณะ
<laughs> อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมีแบบว่าสเปคที่เราคิดไว้แบบต้องเป็นยังไงอะคะ
จริงๆแพงไม่ไม่ไม่ได้มีสเปคตายตัว
จริงหรือเปล่า
จริงก็คือขอให้ อยู่กับเราได้เข้าใจเราแต่ว่าแบบ
รักเราดูแลเราอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่แต่แพงเป็นคนที่แบบพื้นฐานแพงเป็นคนที่ชอบแบบ คนที่มีคนที่รักดนตรี
อืมเป็นนักดนตรีรักในเสียงเพลง
อยู่แล้วรักดนตรี รักในเสียงเพลงชอบฟังเพลงชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คล้ายๆเรา
ใช่
จะได้คุยกันรู้เรื่อง
ใช่ค่ะ
จริงหรือเปล่าถ้าเกิดว่าคนแบบเขาบอกว่าจะถ้าชอบอะไรมันจะได้ตรงกันข้ามนะ
ใช่ใช่ก็ไม่เสมอไปค่ะบางทีเราก็คัดคัดคัดเลือกหรือว่าเอ่อลองดูมุมมองหลายๆคนลองคุยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็รู้สึกว่าแบบบางครั้งมันมันเราชอบคนที่มันตรงเรามากที่สุดอะคือแบบ
อ่า อืม
เออมันมันรู้สึกคลิกคุยแล้วมันรู้เรื่องแล้วบางทีเป็นคนที่ชอบฟังเพลงอยู่แล้วแล้ว
อืมอืม
แล้วยิ่งมีคนฟังเพลงเยอะๆเหมือนกันมันรู้สึกว่ามันเป็นการแชร์ความรู้กันแล้วแบบมันทำแล้วมันเป็นแบบศิลปะอย่างหนึ่งในพวกดนตรีอ่ะมันทำแล้วมันรู้สึกว่ามันผ่อนคลายมันเป็น
อืม อืม
อะไรที่สร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นคนที่ เรียกได้ว่าอยู่ในสายเลือดเลยอะ
อ๋อ
<laughs> ซึมเข้าไปข้างใน
ไม่ขนาดนั้นเราชอบชอบอย่างนี้
<laughs> ข้างในเป็นโดเรมีฟาซอนอยู่ใน
โอ้
<laughs> อยู่ในเส้นเลือด
เฮ้ยถ้าเป็นอย่างนี้ก็ดีสิคะเออ
อะไรอย่างงี้ อ่า <laughs> แล้วแบบไหนที่เราไม่ชอบเลยแบบเนี้ยผู้ชายแบบเนี้ย
ผู้ชายแบบนี้ค่ะไม่จริงใจอ่ะ
อืม
ไม่จริงใจบางครั้งเราเราก็ดูออก
อืม
คนที่เฟกบางครั้งเราก็ เราก็ดูออก
อืม
คนที่โกหกหรือเป็นคนที่แบบว่าไม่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 ให้เกียรติกันอะไรอย่างเงี้ยเพลงจะไม่ชอบ
อืม เห็นห้าวๆอย่างนี้เคยอกหักไหมอ่ะหรือว่าเคยไปหักอกเขา
แบบ puppy love อะไรอย่างนี้มันก็มีส่วนใหญ่จะแบบว่าจริงๆคือจะเป็นคนที่แบบส่วนใหญ่จะเป็นคนที่โดนหักอก
ให้เลือก <laughs> ไม่เชื่อ
จริงๆค่ะจริงๆค่ะ เห็นแพงห้าวๆวันนี้แพงเป็นคนที่ take care
อืม
เป็นคนที่อ่อนแออ่อนไหวง่าย
อ่อนแออ่อนไหวง่าย
ใช่บางทีเราเรารักใครก็รักไปสุดหัวใจอ่ะบางทีแบบเด็กๆรักแบบเด็กๆก็แบบ
อ่าอ่า
อุ๊ยปลื้มเขาเห็นเขาเป็นดอกไม้งามไปหมดเลยอย่างเงี้ยแล้วบางทีเราก็เอ้ยเขาไม่ได้คิดอะไรกับเราเขาไม่บอกเราตั้งแต่แรกแล้วก็
เออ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 
อืม
เศร้า
เสียใจอะไรอย่างนี้มันเป็นเด็กๆค่ะ
แล้วเวลาเสียใจของน้องพะแพงนี่คือวิธีรักษาแผลใจอะทำยังไง
รักษาแผลใจอะค่ะ แพงว่าจริงๆมันมันพูดยากมากเลยพี่ <laughs> บางทีหนูก็บางทีอายุหนูก็ไม่ได้แบบว่าเจอคนมาเยอะมากแต่อย่างที่เคยมันผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็ก็คือเป็นแพงเป็นคนที่แบบ เอ่อ จะเศร้าจะอยู่กับคนเดียวในบ้าน
อืมอยู่คนเดียวที่บ้านเลย
จะ อยู่คนเดียวแบบในห้อง
เฮ้ยอยู่คนเดียวมันไม่ดีนะคะ
ใช่จริงๆมันไม่ดีใช่ไหมคะ
ใช่มันจะแบบฟุ้งซ่านไงยิ่งแบบว่าจิตตกโอ๊ยโอ๊ยทำไมเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นมันจะมีทำไมทำไมทำไมอยู่ในหัว
ใช่ใช่มันจะคิดมันจะ ใช่แต่แพงรู้สึกว่ามันสิ่งที่ดีคือบางครั้งการที่เราอยู่กับตัวเองเนี่ยมันจะค้นหาความรู้สึกของตัวเองได้เจอให้เร็วอะเหมือนแบบบางทีเราไปอยู่กับคนอื่นแล้ว
อืม อ่า
สิ่งที่เราต้องการคืออะไรเพื่อฟังคำปลอบใจจากคนรอบข้างอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
มันไม่ใช่อะค่ะ
อ
เราแค่อยากอยู่กับตัวเองแล้วเราจะรู้สึกว่า
ืม
เราต้องการอะไรเสียใจก็เสียใจไปเลย
อืม
เสียใจให้มันเลิกเสียใจแล้ววันหนึ่งเราลุกขึ้นมาใหม่แล้วก็เดินหน้าต่อ
ฉันพร้อมตั้งรับเลยเงี้ย
ดูดีตั้งรับค่ะตั้งรับค่ะอะไรอย่างนี้
แล้วอะไรที่แบบว่าประทับใจอะไรในตัวคนที่เรากำลังคุยอยู่คนเนี้ยคนรู้ใจคนเนี้ย
เออคนนี้เป็นคนน่ารักค่ะ
เขาเป็นคนในวงการหรือเปล่า
ก็ไม่เชิงเชิงใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่
<laughs> ทำไมก็จะมาเจอ
ก็ก็ใช่เป็นเป็นนักดนตรีอะไรอย่างนี้แต่ว่า
ติดขัดเล็กน้อย เป็นนักดนตรี
ด้วยความที่ที่จริงๆเราเรารู้จักกันโดยการที่ต่างคนต่างไม่รู้ว่า เราหนูคือแพงและเขาคือคนนี้
พระแพงอ่า อ่า
อยู่นี่คือเราไม่รู้
เขาคือคนนี้ที่เขาเป็นนักร้องไหม
ไม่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 
และพี่แหม่มรู้จักป่ะ
ไม่ทราบไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารู้จักหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าเราก็ยังดูดูกันอยู่
รู้ จริงเหรอ น้องแพงเชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหมคะ
เชื่อไม่รู้มันจะไปโยงเกี่ยวกับเรื่องที่แบบ เรื่องเอ่อเมื่อเวลาเขาเรียกอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
การที่เราทำบุญด้วยกันแล้วเราก็มาเจอกันไม่รู้เขาเรียกว่าพรหมลิขิตหรือเปล่านะคะแต่ว่าหนูก็เชื่อว่าครั้งที่เราเจอกันนี้คือชาติที่แล้วเราคงทำอะไรมาด้วยกันไว้แล้วได้มาเจอกันได้มาคุยกันได้อะไร
อ๋อเออเออเออ ใช่ แล้วเจ้าชู้หรือเปล่า
แพมเป็นคนไม่เจ้าชู้
จริงนะ
แพมคนอ่ะแพมกล้ากล้ารับประกันตัวเองว่าแพมคนไม่เจ้าชู้
อืมอืม
แต่แพมเป็นคนที่คุยเก่งและ friendly
อ่า
บางครั้งพฤติกรรมถ้าคนไม่รู้จักแพงเขาจะรู้เฮ้ยนี่ทำไมคุยอย่างนี้จริงๆหนูเป็นคนที่แบบหนูเจอใครครั้งเดียวหนูก็คุยได้เลย
อ่า ก็แบบว่าก็คุย
คุยในลักษณะคือเรามิตรภาพ
อ่า
พอเป็นมิตรภาพไม่ใช่แฝงด้วยด้วยความชู้สาวไม่มีปุ๊บปุ๊บอะไรอย่างเงี้ยหนูจะเป็นคนอย่างนี้เออเอ้ยพี่ยังไงอ่ะเจอกันเจอกอดกอดบ๊ายบายเออเจอกันอะไรเงี้ยก็คือจบ
ได้เรื่องอื่นๆอ่าอ่า อ่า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 
ไม่มีหนูไม่ไม่หนูชอบพูด
อืม สไตล์ออกผู้ชายแนวผู้ชาย
ผู้ชายหน่อยอะไรเงี้ย
อ่านิสัยแบบห้าวๆเหมือนผู้ชายไงไม่ได้ไม่แบบเพื่อกับผู้หญิงบางคนเขาอาจจะแบบว่า มแล้วนี่ผู้ชายก็แบบโอบแบบว่าเออไม่ได้คิดอะไรอย่างงี้ไงใช่ไหมอืม่
อ่า เออหนูก็ไม่คิดอะไรใช่แต เอ่อความที่หนูเป็นผู้หญิงมากเลย
ค่ะอืม
การที่เป็นคนที่เอาใจใส่
อืม
การดูแลหนูว่านี่คือ
อืม
นิสัยแบบผู้หญิงที่แบบมีอ่ะว่าการที่เราเฮ้ยเราเราอยากให้คนนี้เอ้ยเราซื้อมาของเซอร์ไพรส์นะ
อืม อ่า
เอ้ยเดี๋ยวเราทำให้ไม่เป็นไรเดี๋ยวทำให้อะไรคือผู้หญิงมากซึ่งตรงข้ามกับบุคลิกหนูมากแต่หนูเป็นคนที่ดูแลคน
อืมอืม นั่นน่ะดิ อ่าแต่เขาบอกว่าทอมก็ชอบดูแลสาวนะ
ชอบดูแล ชอบ เฮ้ย
อ่า <laughs> มีแถวนี้พยักหน้าพยักหน้า
หนูไม่ใช่อ๋อมีคนแถวนี้พยักหน้า
อืม
ใส่เสื้อบอคอม <laughs> มันอ้วนหน่อย
ใช่ใช่ อ้วนๆเออดูแลผู้หญิงเก่ง
ได้ มีเสน่ห์นะอย่างนี้
<laughs> มีเสน่ห์
ใช่
ขับมอเตอร์ไซค์นี่ก็เขาซื้อให้สาวนะ
อ๋อเหรอคะ
อืม
ตายแล้วเราไม่เมากันแล้วเราเมาคนข้างๆค่ะ
<laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่านะคะเดี๋ยวพี่อ๋อมไปทำน้ำที่แบบว่าเป็นดื่มแล้วชื่นใจให้ทานดีไหมคะ
ได้ค่ะ ดีค่ะ
อันนี้เดี๋ยวเราทานกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับ
ได้ค่ะ
Vous qui passez sans me voir, sans même dire bonsoir, donnez-moi un peu d'espoir ce soir.
ค่ะวันนี้นะคะเมนูของหวานก็คือเยลลี่นะคะแล้วก็ลิ้นจี่สมูทตี้นั่นเองนะคะอร่อยมากๆเลยแล้วก็ทำง่ายด้วยถ้างั้นเดี๋ยวเริ่มทำเลยดีกว่าเดี๋ยวน้องพะแพงจะรอนานค่ะ
Passez-vous sans me voir? Un mot, je vais le dire, je vous aime. C'est ridicule, c'est bohème. C'est jeune et c'est triste. Aussi vous qui passez sans me voir,
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
me donnerez-vous ce soir
เดี๋ยวไปเสิร์ฟน้องพะแพงก่อนแล้วกันค่ะ
un peu d'espoir?
เรียบร้อยแล้ว
น่ากินมากค่ะ
นี
เอากลับ่บ้าน
<laughs> สีมันน่ารักเนาะ
มาก
เป็นเยลลี่ลิ้นจี่สมูทตี้
นี่ นี่คือพี่คิดเองเลยใช่ไหม
ค่ะใช่แล้วมันง่ายไง แล้วก็
พี่อาอยากกินไหมคะ
<laughs> ข้างล่างเป็นเยลลี่นะคะ ลองชิมดูว่าใช้ได้หรือเปล่า
<laughs> วิธีทำนี้ทำยากไหมคะพี่
ไม่ยากคือเราเราพี่อ๋อมทำเยลลี่ไว้ไว้ก่อนแล้วแล้วก็แช่แช่ไว้ให้มันเซ็ตตัว
อืม แช่ไว้คือเอาแก้วแช่แก้วเลยอ๋อ
ใช่เอาแก้วแช่ทั้งแช่ทั้งแก้วแล้วก็ตัว น้ำลิ้นจี่ข้างบนเนี่ยเราก็ค่อยมาทำทีหลังปั่นใหม่
มันปั่นใหม่ ปึ๊บ
เรียบร้อยเสร็จเลย
อุ้ยอร่อยมาก
โอเปล่า
อร่อยค่ะ
น้องแพงเนี่ยนะคะมองความรักของตัวเองเป็นสีอะไรตอนนี้
อืม เอาจริงเลยหนูว่ามันคงจะเป็นสี สีเอ่อเหมือนลูกกวาดอะค่ะที่มัน
หลายๆสี
หลายๆสี
อืม
แปลว่ามันมีหลายๆอารมณ์อยู่ด้วยกันมัน มันอยู่ในช่วงของความที่เราเรียนรู้อะค่ะ
อ่าศึกษากันเงี้ย
มันก็จะเจอ หลายๆอย่างที่มันมุมมองที่เป็นเดี๋ยวเจออารมณ์แบบนี้เจออารมณ์แบบนี้มันก็คือการศึกษากันอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเดี๋ยวเราแบบนี้ อืม
มันก็ภาพรวมของมันมันก็ยังดูสดใสอยู่อะไรอย่างเงี้ยในความรู้สึกหนูแต่ก็คงมีหลายอารมณ์แต่มันก็ยังสดใสมันก็ยังรู้สึกว่า เอ่อมีความสุข ค่ะ
แล้ว love is ของน้องพะแพงอะคะ
สำหรับแพงล่ะคะ นั่นคือความความเข้าใจอะค่ะ
ความเข้าใจ
นี่เขารู้สึกนี่มันมันรักคือบางครั้งในตอนนี้หนูว่ามันคือมันต้องเข้าใจแล้วอะ
อืม
บางครั้งเราไม่มีคนที่ดี perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่ในสิ่งที่มุมมองที่เขาทำในสิ่งที่
อืม
เฮ้ยคุณทำไม่ถูกเฮ้ยมันไม่ใช่ฉันไม่ชอบแต่ถ้าเราเข้าใจว่าเขาเป็นคนแบบนั้นน่ะเราก็อยู่ด้วยกันได้
อืม
มันมันคือความเข้าใจอะ
มันก็ตอบโจทย์หมดนะคือเข้าใจมันก็จบไหมอะ
มัน อืม จบ
เนาะ
บางทีมันมันอยู่ด้วยความรักอย่างเดียวไม่ได้อะ
ไม่ได้
มันไม่ได้มันต้องมันต้องมีความเข้าใจด้วย
หลายๆอย่างสิ่งแวดล้อมรอบข้างคุณพ่อคุณแม่อะไรอย่างนี้ด้วยไหมอะ
อ่าใช่ได้
สุดท้ายละค่ะให้ฝากถึงผลงาน
สิ่งสำคัญแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> ตอนนี้แพง
อ่าสิ่งสำคัญละ มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้แพงก็มีละครช่องเจ็ดนะคะ
ค่ะ
เรื่องเฮฮาหน้าซอยนะคะเวลาสิบโมงถึงสิบโมงนะคะแล้วก็มีเรื่องอ่าวุ่นนักเอ้ยไม่ใช่วุ่นนักขอโทษทีจบไปแล้วอันนั้นคือเรื่องที่จบไปแล้ว
<laughs> อ่า
อ่าบริษัทสร้างสุขนะคะเสาร์อาทิตย์นะคะเจอกันได้ประมาณสามทุ่มครึ่งค่ะ
นี่ นอกจากร้องเพลงเก่งแล้วนะคะยังแบบว่าแสดงเก่งอีกด้วย
อืม
นี่
จริงเหรอ หนูดีใจนะอย่างพี่เป็นศิลปินแบบว่า
<laughs> เออ
เป็นเป็นดาราที่หนูชื่นชอบตั้งแต่เด็กๆเลยเลย
อุ้ยจริงเหรอขอบคุณมากเลยนะคะ
จริงหนูดูตลอดสมัยก่อนพี่เล่นเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยพี่อ๋อมน่ารัก
จริงหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูต่อไปนะพี่อ๋อมมีอีก
จริงเหรอได้ค่ะหนูติดตามพี่อยู่แล้วได้เลย
ได้เลยขอบคุณมากเลยค่ะแล้วอาหารวันนี้เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ สุดยอดค่ะชอบกินหอยมากเลยค่ะ
ชอบทานหอย
แล้วก็รสรสจัดรสชาติจัดมาก
รสจัดเผ็ดๆนี่ถูกใจถูกปากเลย
แล้วอันนี้คือเป็นอะไรที่สิ่งสุดท้ายที่ปิดท้ายได้เลิศมากค่ะ
อร่อยไหม นี่จบได้อย่างสวยงามนี่
เห็น ใช่จบได้อย่างสวยงามมากหนูชอบมากเลยค่ะอันนี้
นี่ถ้าเกิดว่าในอนาคตอยากจะได้แบบว่าไปเล่น เอ็ม วี ก็ติดต่อมาได้นะคะ
<laughs> ได
ตามที่อ้ยู่ข้างล่างนี้
ได้ค่ะเบอร์นี้อ่ะ
เบอร์นี้ติดต่อพี่อ๋อมได้นะอย่างนี้โอเควันนี้ขอบคุณน้องพะแพงมากๆเลยนะคะ
<laughs> โอเค ขอบคุณเหมือนกันนะคะขอบคุณค่ะ
แล้วเดี๋ยวโอกาสหน้าเราเจอกันใหม่นะแล้วก็ขอให้มีงานเยอะๆนะคะแล้วก็
ได้ค่ะ สาธ
อ๋อเพลงใหม่ๆออกมาก็อย่าลืมบอกกันนะคะ <laughs> โอเคค่ะแล้วตอนนี้นะคะเวลายังไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวจะพาแฟน
ุ ได้ค่ะ
LoveTaurant นะคะไปกินเที่ยวสบายๆในสไตล์ LoveTaurant กันไปชม